สวัสดีครับสำหรับใครที่เจอปัญหาเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วแต่ยังขึ้นชื่อเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็มีวิธีมาแนะนำในการแก้ไขนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่แอป Facebook ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าเมนูนะครับ ตรงขีดสามขีดมุมขวาด้านล่างนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูตรงคำว่าข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดไปนะครับ แล้วก็ตรงคำว่าชื่อนี่นะครับ กดไปนะครับ แล้วให้เรามากดตรงคำว่าเพิ่มหรือเปลี่ยนชื่อเฉพาะภาษาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการลบออกนะครับ ตรงคำว่าลบออกนะครับ ให้เราลบชื่อเฉพาะภาษาตรงนี้ครับ กดลบออกเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านในการลบออกนะครับ ให้เรานะครับกดลบชื่อออกเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้กดลบชื่อนี่ออกแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถไปเช็คเลยนะครับ ว่าชื่อเราเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วแต่ยังขึ้นชื่อเดิมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ